สบายสไตล์ส้มจี๊ดสวัสดีค่ะ พบกันวันหยุดนะคะ มากินข้าวเที่ยงกับส้มค่ะ ส้มได้ไข่ต้มค่ะ ต้มมาร้อนๆเลย กินง่ายๆค่ะ ข้าวสวยกับไข่ต้ม ต้มมาร้อนๆเลยค่ะ กินกับพริกผงนะคะ พริกน้ำปลาเป็นพริกผงค่ะ วันนี้วันเสาร์นะคะ เที่ยงแล้วค่ะ เพิ่งทำขนมเสร็จค่ะ สองฟอง ข้าวเจ้านะคะ เป็น เป็นข้าวใหม่นะคะ มันจะเหนียวมากเลยนะคะ เวลาหุงก็ใส่น้ำนิดเดียวค่ะ เหนียวมาก มันเป็นข้าวปีนี้ค่ะ นี่เป็นพริกผงค่ะ พริกผง พริกน้ำปลาพริกผงค่ะ ไข่ต้มกินกับพริกน้ำปลาอร่อยมากค่ะ กินง่ายๆค่ะ ใส่พริกเยอะๆ ใส่พริกเยอะๆค่ะ อร่อย เผ็ดๆ มีเสียงรถหน่อยนะคะ บ้านอยู่ใกล้ถนน ข้าวเจ้ามะลินะคะ ข้าวปีนี้ค่ะ เหนียว แต่ก็กินอร่อยดีนะคะ ข้าวที่นา อืม อิ่มมาก หมดแล้วเกลี้ยงเลย ขอบพระคุณนะคะที่รับชมคลิปของส้มจนจบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่ติดตามกันนะคะ เดี๋ยวส้มก็จะตามไปเป็นกำลังใจให้กับทุกบ้านทุกช่องเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย